แกจะโชว์ลุยโหลมให้ดูครับ รถประดิษฐ์ ปึ๊บ ข้ามขนาเอื้อ บูมสวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ครับผม เราก็ยังอยู่กับพี่อาทิตย์นะครับท่านผู้ชม ที่จังหวัด สุโขทัยครับกับรถ ไทยประดิษฐ์เออประดิษฐ์เองครับทำเองอะไรเองกับพี่อาทิตย์นะ นี่กดได้อะไรได้ ขึ้นคณาฮึบโอ้สบายเลย
ตากล้องจะได้ไม่ร้อน
อ่า สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยดูเข้ามุมเข้ามุม <laughs> นี่ มัน work มากนะมัน work ตอนที่มันกดได้อะเนาะ
กดได้
อืม เป็นอ่า รถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรนะพี่ ไทยประดิษฐ์เหรอ
ไทยประดิษฐ์ ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ที่อาทิตย์ประดิษฐ์
พี่อาทิตย์ประดิษฐ์ แต่ก่อนนี่สามล้อ เดี๋ยวนี้แปลงเป็นสี่ล้อ เนี่ย มันก็โอเคเลยนะ ดูครับจมดีด้วย มันวิ่งเร็วๆไม่ได้เหรอ นี่วนวน รถคันเดียวนี่รับจบนะครับผมไม่ว่าจะหว่านข้าวฉีดยาหว่านปุ๋ยตัดใบข้าวย่ำนาได้อีกโอ้สุดยอดเลยอ่ะ นี่ครับย่ำโชว์เลยครับ นี่เลี้ยวมุมแคบนี่
อ่าหวานไปด้วย มีคันนี้คันเดียวอ่ะ
นี่หว่านข้าวได้ด้วยดูอ่ะ เออ เนี่ย สุดยอดเลยครับ ใช้งานได้จริงนะครับกดได้ยกได้เห็นไหมนี่
ลงหลุมก็ยก แล้วเข้าป่ายัง จะเข้าป่ายัง
ไหนพี่เอสพี่เอสยกยกลงขุดไหม
นี
อ่าครับยกลงขุด
่
ก็
ลอยได้ครับ
เดินเรากด
อ่าแล้วสมมติเจอเนินอ๋อมันเจอเนินแล้วกด
ปล่อยข้าว
อ๋อเวลาเออ
ปึ๊บ หักกลางแล้วพี่
เออ
ยกให้รอลอยอ่ะ
โอ้
โอ้ยยกล้อลอยแล้ว
ยกเป็นล้อลอย
ลอยลอยเลยอ่ะ
นี่เวลาเจอเนินใช่ไหม
เปล่าพูดถึงจะกดไง
ถึงจะกดเนิน
กดได้ล้อลอยเลยอ๋อไม่ใช่ล้อลอย
นี่ครับเวลาเจอลมอ่ะเวลาเจอลมนะพี่
นะ
เวลาเจอลมอ่ะ
เวลาเวลาลงหลุมเวลาเขายกไง
ปึ๊บไม่
สุดยอดเลยดู วายข้าวไปด้วย
โอ้โหนั่นเลยงวงงวงสายครับงวงสาย
แม่สุดยอดเลยครับพี่อาทิตย์
นี่
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเทอร์โบต้องเข้าแล้ว
เออเทอร์โบต้องเข้าแล้ว
เทอร์โบต้องเข้าแล้ว
พี่เข้าป่าแล้วผมจะไปไงอ่ะ พี่อาทิตย์บอกเทอร์โบต้องเข้าแล้วครับ
นี่ก็ขึ้นรถไปด้วย
ขอเบอร์โทรหน่อยพี่อาทิตย์
อะไรนะ
อ่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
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 เจ็ดห้าหก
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 ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับพี่อาทิตย์ครับ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พี่อาทิตย์นะครับผม
ใครชอบเป็นเหมือนสไตล์นี้ก็ติดต่อพี่อาทิตย์ได้
ใคร ชอบแบบนี้ก็สามารถติดต่อพี่เขาได้เลย
อะไรพี่
สายแดกแดกแดกเลย
ฮะ สายดอกแดกดอกแดกไง
นี่หวานข้าวไง
เอาหวานข้าว
หวานข้าวหวานปุ๋ย
อืม
ไม่ร้อนหรอ
มันจะใช้ พี่จะลุยลุยป่าเหรอ
โอ้โหเพียงเอาน้ำมาเสิร์ฟอ่ะแน่นอนจริง
เออ
พี่ถ้าสเปคนี้ราคาเท่าไหร่ถามพี่อาทิตย์ก่อน
นี่อันนี้อันนี้ยังไม่มีราคาเลย
ยังไม่มีราคาตอนนี้อยู่ในช่วงวิจัยเนาะ
ครับพี่
อยู่ในช่วงวิจัยนะครับอย่าเพิ่ง
ส่วนใหญ่ที่เป็นชนใบจะเป็นไอ้โครงสยามอะ
อ๋อคงสยาม
โครงสยามที่ที่สามที่เอที่เราเคยมานี่
อ๋อที่ที่เออที่ที่มาถ่ายอีกรอบนั้นที่เป็นสามร้อยใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อแต่นี่พี่ก็ดัดแปลงเอาสามเผามาใส่เลยใช่ไหม
สามล้อ ครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ในช่วงวิจัยครับอย่าเพิ่งด่านะถ้าด่าพี่อาทิตย์ก็ไม่ไม่อ่าน
ไม่ฟัง
<laughs> ไม่ฟัง
ได้
<laughs> ด่าก็ไม่ฟัง นี่แหละคันนี้แหละรถในตำนานที่ไปเล่น
เราจะไม่โค้งเลย
พี่ยังไม่มีฝาให้ผมดูเลยอ่ะ
โค้งครับ ไปโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เฮ้ยหนึ่ง